สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันวันนี้วันจันทร์ที่ สิบห้า เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พบกันวันนี้ในวิชาภาษาไทยค่ะ สำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ เราจะไปทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดกันต่อนะคะ นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยขึ้นมาค่ะลูก แล้วเปิดไปหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบหก นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบหก สระเอานะคะ และอย่าลืมหยิบอุปกรณ์การเรียนขึ้นมาด้วยนะคะ หยิบดินสอและยางลบขึ้นมาด้วยค่ะ เราจะไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบหก สระเอา หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบหก สระเอานะคะ ก่อนจะไปเรียนรู้เรื่องสระเอานะคะ เรามาอ่านนิทานกันก่อนนะคะ นิทานเรื่อง หมากับเงา หมากับเงานะคะ หมาตัวหนึ่งไปขโมยเนื้อมาจากตลาด ขณะที่วิ่งข้ามสะพานมันชะโงกหน้ามองไปในน้ำ เห็นเงาของตัวเอง มันนึกว่าเป็นสุนัขตัวหนึ่งที่คาบเนื้อชิ้นใหญ่กว่าของมัน มันจึงเห่าเพื่อจะแย่งเนื้อชิ้นที่ใหญ่กว่าจากสุนัขตัวนั้น เนื้อในปากของมันจึงหล่นลงไปในน้ำ เงาในน้ำก็หายไป มันไม่ได้กินเนื้อที่คาบมา และมันไม่ได้กินเนื้อชิ้นใหญ่ที่มันคิดว่าสุนัขอีกตัวคาบอยู่ด้วยนะคะ เรื่องหมากับเงานะคะ ก็มีหมาตัวหนึ่ง ไปขโมยเนื้อมาจากตลาดนะคะ วิ่งข้ามสะพานไป นะคะ ก็มองไปในน้ำ เห็นเงาของตัวเอง ก็นึกว่าหมาของอีกตัวหนึ่ง คาบเนื้ออยู่นะ เห็น เห็นว่าเนื้อในปากของหมาตัวนั้นน่ะชิ้นใหญ่กว่าของตนเองที่คาบอยู่ ก็เลยเห่าเพื่อที่จะแย่งชิงเนื้อก้อนใหญ่ขึ้นมา อ่า เนื้อในปากก็หล่นลงไปในน้ำนะคะ เงาก็หายไปด้วย สรุปแล้วว่ามันไม่ได้กินเนื้อที่มันขโมยมาเลยนะคะ นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่นะคะ ความโลภจะทำให้เราไม่ได้อะไรเลย สิ่งที่เราเคยมีอาจจะต้องสูญเสียไปก็ได้นะคะ เพราะความโลภนะคะ ต่อไปค่ะ สระเอานะคะ เรามาฝึกอ่านสระเอากันนะคะ สระเอาเป็นสระเสียงสั้นนะคะ สระเอาเป็นสระเสียงสั้นนะคะ เขียนสระเอไว้ข้างหน้า และเขียนสระอาไว้ข้างหลังนะคะ นักเรียนฟังคุณครูอ่านก่อนนะคะ เงา สะกดว่างอเอาเงา เห่า สะกดว่าหอเอาเหาไม้เอกเห่า เหงา สะกดว่าหองอเอาเหงานะคะ ทีนี้นักเรียนอ่านพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะลูก พร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วอ่านดังๆเลยค่ะ เงา สะกดว่างอเอาเงา เห่า สะกดว่า หอเอาเหาไม้เอกเห่า เหงา สะกดว่า หองอเอาเหงานะคะ เก่งมากค่ะ อย่าลืมนะคะ สระเอาเป็นสระเสียงสั้น เขียนสระเอไว้ข้างหน้า และเขียนสระอาไว้ข้างหลังนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาอ่านกิจกรรมกันนะคะ กิจกรรมในข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันนะคะ นักเรียนฟังคุณครูอ่านก่อนนะคะลูก คุณครูจะอ่านคำละสองครั้งนะคะ นักเรียนชี้ตามคุณครูไปด้วยนะคะ นักเรียนชี้ตามคุณครูไปด้วยนะคะ เรา เรา เกา เกา เดา เดา เทา เทา เบา เบา เผา เผา เมา เมา เหา เหา เอา เอา เก่า เก่า เข้า เข้า เจ้า เจ้า เท่า เท่า เน่า เน่า เช้า เช้า เฝ้า เฝ้า เล่า เล่า เหลา เหลา เปล่า เปล่า เศร้า เศร้า สีเทา สีเทา เป่าปี เป่าปี ค่าเช่า ค่าเช่า เข้าใจ เข้าใจ บ้านเช่าสีเทา บ้านเช่าสีเทา เราเล่าเรื่องเหา เราเล่าเรื่องเหา เขาเอาเต่ามา เขาเอาเต่ามา นะคะ รอบนี้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะลูก อ่านดังๆนะคะ เรา นักเรียนอ่านค่ะ เกา เดา เทา เบา เผา เมา เหา เอา เก่า เข้า เจ้า เท่า เน่า เช้า เฝ้า เล่า เหลา เปล่า เศร้า สีเทา เป่าปี ค่าเช่า เข้าใจ บ้านเช่าสีเทา เราเล่าเรื่องเหา เขาเอาเต่ามา เก่งมากค่ะลูก ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่สอง ให้นักเรียนเติมสระเอาแล้วฝึกอ่านคำ ให้นักเรียนเติมสระเอาแล้วฝึกอ่านคำนะคะ นักเรียนดูภาพนะคะ และเติมสระเอานะคะ สระเอาประกอบด้วยสระเอนะคะ แล้วก็สระอา สระเอเขียนไว้ข้างหน้า พยัญชนะต้น แล้วก็เขียนสระอาไว้ข้างหลังนะคะ นักเรียนเขียนเลยค่ะลูก สระเอ แล้วก็สระอานะคะ นักเรียนเติมไปก่อนนะคะ นักเรียนเติมก่อนค่ะลูก เติมให้เสร็จเลยค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเรามาฝึกอ่านคำกันนะคะ คำนี้อ่านว่า ภูเขา ภูเขา เด็กๆอ่านค่ะ ต่อไปนะคะ เงาไม้ ต่อไปค่ะ เตาไฟ รองเท้า เต่านา เล้าไก่ เก่งมากค่ะ ต่อข้อที่สามกันเลยนะคะ ข้อสามให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้อง ให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนเขียนคำใหม่นะคะ ใช้รูปภาพแทนพยัญชนะนะคะ ใช้รูปภาพแทนพยัญชนะค่ะ นักเรียนดูภาพนะคะ โอเคค่ะทำได้ใช่ไหมคะข้อนี้ใช้อะไรแทนคะ รูปนี้คือผอผึ้งเสร็จแล้วอ่านว่า เผ่านะคะเผ่าค่ะภาพนี้ รูปนี้ใช้อะไรแทนคะพยัญชนะต้นสองตัวค่ะหอลอเอาเหลาไม่เอกเหล่าค่ะต่อไปภาพนี้คือ พยัญชนะคือวอแหวนนะคะวอเอาเวาไม่โทเว้านะคะเว้าต่อไปค่ะ ภาพนี้พยัญชนะต้นสองตัวเหมือนกันก็คือคอลอเอาเคราไม่โทเคล้านะคะคอลอเอาเคราไม่โทเคล้าค่ะต่อไปค่ะภาพนี้คือ ถอผู้เฒ่านะคะอ่านว่า เทาเอาเทาไม่เอกเท่านะคะ เท่าตัวนี้ทอผู้เฒ่านะคะหมายถึงคนแก่นะคะต่อไป ข้อนี้ก็คือ กอลอเอาเกลาไม่โทเกล้านะคะข้อนี้อ่านว่าเกล้านะคะ อ้าวเรามาทวนกันค่ะข้อนี้อ่านว่า อ่านว่าเผ่านะคะภาพนี้อ่านว่าเว้า ภาพนี้อ่านว่าเท่านะคะ ฝั่งนี้นะคะอ่านว่า เหล่า นะคะเคล้า เกล้านะคะเก่งมากค่ะ ต่อไปเลยนะคะลูกจะเป็นข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่ให้นักเรียนเขียนคำสระเอาจากภาพแล้วฝึกอ่านเขียนคำให้นักเรียนเขียนคำสระเอาจากภาพแล้วฝึกอ่านนะคะนักเรียนดูภาพค่ะภาพนี้ ลูกศรชี้ที่ไหนคะ ชี้ที่เข่านะคะขอเอาเข่าไม่เอกเข่านะคะต่อไปภาพนี้ ชี้ที่ไหนคะ ชี้ที่เท้าทอเอาเทาไม่โทเท้าอ้าวภาพนี้เลขอะไรคะ เลขเก้าใช่ไหมคะกอเอาเกาไม่โทเก้าอ้าวภาพนี้ลูกศรชี้ที่ เสาใช่ไหมคะสอเอาเสาต่อไปภาพนี้ลูกศรชี้ที่ ชี้อะไรคะเครานะคะเครานะคะคอรอเอาเคราค่ะต่อไปค่ะนักเรียนไปข้อที่ห้าเลยนะคะลูกข้อห้า ให้นักเรียนคัดคำที่กำหนดให้สวยงามให้นักเรียนคัดคำที่กำหนดให้สวยงามนะคะให้สวยงามด้วยนะคะลูกคำแรกอ่านว่าน้ำเน่านักเรียนอ่านค่ะ น้ำเน่าคำที่สองอ่านว่ากำเดา กำเดาค่ะต่อไป คำนี้อ่านว่าทางเข้า ทางเข้า คำนี้อ่านว่ามันเผา มันเผานะคะ อย่าลืมอ่านด้วยนะคะ คัดเสร็จแล้วอย่าลืมอ่านค่ะ ต่อไปข้อที่หก ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องสระเอา ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องสระเอานะคะ สระเอานะคะ เป็นสระเสียง สั้นนะคะ สระเอาเป็นสระเสียงสั้น ประกอบด้วยรูปสระเอนะคะ ตรงนี้สระเอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น และก็รูปสระอานะคะ รูปสระอา เขียนไว้ ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ รูปสระอา เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ นักเรียนคะ ใครยังทำข้อไหนไม่ทันนะคะ กลับไปทำแล้วก็อ่านทบทวนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ